จัดการนะคะโรยหอมเจียวนะคะนี่ เพิ่มความหอมอร่อยนะคะ ใส่ลงไปเลย เจียวเองสดๆนะคะไม่ไม่ขี้เหนียวนะ ตามด้วยพริกแห้งนะคะ นัวมากๆ ใครได้ชิม น้ำจิ้มบุรีรัมย์ยืนกินนะคะของเรานะคะ รับรอง สวัสดีค่ะ วันนี้มานั่งในสวน เดี๋ยวให้ดูว่าทำอะไร วันนี้ทำ น้ำจิ้ม แบบพริกเผานะน้ำจิ้มลูกชิ้นบุรีรัมย์ยืนกินนะคะ ถึงกระแสตอนนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วงแล้วเนาะแต่ว่าน้ำจิ้มยืนกินนี่ก็ยังขายดีนะคะคนชอบนะบางคนที่เขาสั่งที่เขาอยู่อังกฤษนี่นะคะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยกินน้ำจิ้มบุรีรัมย์ยืนกินเลยเนาะตั้งแต่ลิซ่าเนี่ยออกมาพูดเขาก็เลยได้สั่งจากเรานะคะนี่ค่ะ หม้อใหญ่มากนะคะ มานั่งในสวนเพราะว่า ทำเสร็จเรียบร้อย ทำในบ้านเนาะทีนี้ เราจะแพ็คใส่ บรรจุเนี่ย บรรจุถุงนี่นะคะ เราจะต้องให้เขาเย็นก่อนเนาะ แดดดีค่ะแต่ว่าก็ยังมีลมอยู่นะคะ ก็เลย จะมานั่งคนข้างนอก รับบรรยากาศดีๆนะให้ น้ำจิ้มลูกชิ้นเรา เย็นตัวลงจะได้แพ็คนะคะแล้วก็นี่นะคะ ปกติเนาะน้ำจิ้มบุรีรัมย์ยืนกินนะคะก็จะไม่ใส่ เจ้าดั้งเดิมนะคะจะไม่ใส่โรยพริกแล้วก็หอมเจียวนะคะอันนี้ บางเจ้าที่บุรีรัมย์นะคะเขาก็ใส่แบบว่าพริกขั่วนะคะ ใครที่ชอบทานเผ็ดๆแล้วก็ หอมเจียวแบบนี้นะคะโรยลงไปเพิ่มความหอมนะคะนี่อันนี้เราเราจัด เต็มๆแล้วเราชอบนะคะไม่เสียดายเครื่องนะคะ เนี่ยค่ะพริกแห้งคั่วเองนะคะ เนี่ยไม่ได้เอาไปคั่วนะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะว่าพริกแห้งเราซื้อมาเราไม่รู้ว่าเขาตากแบบไหนนะคะ แล้วก็ล้างสักสองสามน้ำนะคะให้ให้สะเด็ดน้ำนะคะแล้วก็ เอา ไปอบนะเข้าอบเนาะไฟหนึ่งร้อยหกสิบองศานะโรยเกลือด้วยนะคะ โรยเกลือนี่ให้เขา เอ่อซับ ความชื้นน้ำเนาะ ออกพริกเราจะได้กรอบ นี่ เนี่ยเสียงกรอบมากๆเลยนะแล้วก็หอมเจียวนี่หอมมากนะคะ เจียวเองสดๆนะคะ สีเหลืองสวยนะคะไม่ไหม้นะวิธีเจียวหอมเจียวนี่ก็มีคลิป ทำไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะใครที่ยัง คนไหนที่ยังเจียวหอมไม่เป็นนะคะ เจียวไม่ได้ดังใจเจียวแล้วไหม้นี่ต้องเข้าไปดูคลิปของเราเลยนะคะนี่ หอมกรอบมากๆเลยนะคะแล้วก็ มีความอร่อยนะคะความหอมแล้วก็ไม่อมน้ำมันนะคะ อืม อันนี้ขนาดเจียวไว้ พักไว้ข้างนอกนี้เป็นชั่วโมงแล้วนะคะ แต่ว่า ยังกรอบอยู่นะคะ เขาจะมีรสชาติหวาน อร่อย ชิมพริกให้ดูดีไหม กลัวเผ็ด กลัวเผ็ด เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะโรยไป ในน้ำจิ้ม บุรีรัมย์ยืนกินนะคะ นี่ เดี๋ยวจะโรยกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะคน เดี๋ยวนะ ก่อนโรยเดี๋ยวขอคน เดี๋ยวให้ดูนะคะ จัดการนะคะ โรยหอมเจียวนะคะ นี่ เพิ่มความหอมอร่อยนะคะ ใส่ลงไปเลย เจียวเองสดๆนะคะ ไม่ไม่ขี้เหนียวนะ ตามด้วยพริกแห้งนะคะ นัวมากๆ ใครได้ชิม น้ำจิ้มบุรีรัมย์ยืนกินนะคะ ของเรานะคะ รับรองติดใจแน่ อร่อยมากๆนะคะ ส่งทั่วอังกฤษนะคะ เนี่ยค่ะ เสียงกรอบนะคะ เสียงนัวนะคะ เนี่ยค่ะ โรยหอมแล้วก็พริกแห้งคั่วนะคะ หอมเจียว น่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบรรจุ ใส่ถุงซีลนะคะ แล้วก็ส่งลูกค้าที่สั่งเข้ามานะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ต่างแดนนะคะ เราก็ไม่ได้สบายเนาะ ต้องทำมาหากินนะคะ ต้องมีงานที่หนึ่งงานที่สองงานที่สามนะคะ บางคนอาจจะว่าทำไมเราป้ามีงานประจำแล้วยังมาทำลูกชิ้นขายอะไรเงี้ย คนเรานะคะ ถ้าเกิดเรามีอาชีพติดตัวนะคะ มีงานอดิเรกนะคะ ที่เราสามารถทำเงินได้ มันก็ไม่ใช่อะไรที่เสียหายเนาะ มีงานทำพิเศษนะคะ ดีกว่า ไม่มีงานนะคะ ทำตอนที่เรายังมีแรงอยู่นะคะ นี่ ตอนเราแก่ตัวมาทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย เราจะได้ไม่เสียดายเวลานะคะนี่ ทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้โห หอม ข้างบ้านตกใจแน่เลยเห็นพริกขนาดนี้ ดูสิคะ โอ้ สั่งเข้ามาได้นะคะ เอาไปลงไว้ในเปิดตู้ขายของ ยู เค แล้วก็ หาบของขาย ในอังกฤษนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นางกวักขายดิบขายดีนะคะ เราไปลงไว้ใน ในกลุ่มคนไทยนี่นะคะ ลองเข้าไปดูนะคะ มีลูกชิ้นปลาแบบกลมทำเองสดๆนะคะ ไร้สาร ค่ะ เข้าไปดูนะคะ เราไปลงไว้ในกลุ่มคนไทยนะ อ่า นางกวักขายดิบขายดีนะคะ แล้วก็หาบขายของ อ่า คนไทยในอังกฤษนะคะ เข้าไปดูนะคะ ในกลุ่ม เนี่ยนะ ที่เราไปลงไว้ในกลุ่มที่คนไทยเขาขายของกันนะคะ ใน Facebook เนาะ เนี่ยค่ะ ส่งอาทิตย์ละครั้งนะคะ ส่งวันที่เราวันหยุดนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ไร้สารเคมีนะคะ ลูกชิ้นเราไม่ได้ใส่สารบอแรกซ์ แล้วก็ไม่มีสาร เด้งอะไรเลยนะคะ สารกันบูดก็ไม่มีนะคะ สามารถแช่ฟรีซช่องแข็งได้ หกเดือนถึงหนึ่งปีเลยนะคะ ลูกชิ้นนะคะ รสชาติยังเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มก็เหมือนกันนะคะ แนะนำซื้อไปให้แช่ฟรีซนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไว้ในตู้เย็นนะคะ จะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ถ้าเกิด ทานไม่หมด เพราะรสชาติเขาเข้มข้นมากเลยนะคะ แนะนำให้เข้าฟรีซนะคะ เวลาจะทานก็เอาตักออกมาอุ่นเฉพาะที่เราจะทานแล้วก็เป็นไมโครเวฟนะคะ เขาจะตักง่ายนะ เขาจะเป็นเหมือนเจลนะ เพราะว่าเขาเป็นน้ำจิ้ม เขาไม่ได้เป็นแข็งโป๊กเหมือนน้ำนะคะ ไม่ได้เป็นแข็งโป๊กๆเหมือนน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำลายไหล สามีชิมไปแล้วค่ะ ทำลูกชิ้นไก่เอ็นแล้วก็ นี่นะคะ แล้วก็ราดน้ำจิ้มให้เขาเมื่อกี้เขาบอกอร่อย เขาชอบเผ็ดนะ สามีบ้านนี้ทานเผ็ดได้นะคะ เวลาไม่เผ็ดเขาจะบอกว่าใส่พริกอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ต้องให้เขาชิม คนที่เขาทานเผ็ดเนี่ยนะคะ เขาติดเผ็ดค่ะสามีบ้านนี้นะคะ ผัดกะเพรานี่ชอบมากๆเลยนะคะ เนี่ยลูกชิ้นเรานะคะ จะมีลูกชิ้นปลาเส้นนะคะ ทำสดๆ แป้งน้อยนะ ลูกชิ้นปลาแบบกลมนะคะ เอาสามารถเอาไป ทำได้หลายเมนูนะ แล้วก็ลูกชิ้น หมูพริกไทยดำ ลูกชิ้นเอ็นไก่นะคะ แล้วก็ ลูกชิ้นเนื้อนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นปลารักบี้นะคะ ตอนนี้ ทำปลารักบี้วันนี้ขายไปเกลี้ยงแล้วนะ ปลารักบี้นะคะ ต้องทำใหม่นะคะ นี่ เป็นอะไรที่ทำยากมาก เพราะว่าเราใช้มือปั้นนะ ปลารักบี้นะคะ เราไม่ได้มีเครื่องเหมือนผลิตเหมือนโรงงานนะ แต่เรา ใช้มือ <laughs> ปั้นเอาทีละลูกละลูกอย่างนี้นะคะ ต้องมีความสามารถ แล้วก็แบบยืนจนขาแข็งเลย แต่ว่าใจรักนะคะ โอเคนะคะ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ สวัสดีค่ะ